สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ อันนี้บีดกลับมาจากสกลนครนะคะ แล้วบีดไม่ได้บีดมาตรงถนนสองสองแล้วลองลัดมาตรงที่เขาเขียน สีธาตุอะไรเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะมาตัดออกกุมภาวาปีแล้วมาเข้าถนนมิตรภาพนะคะ ถามว่าถนนดีไหมไม่อะ ถนนไม่ค่อยดีเลย บางที่ก็มีก่อสร้าง แต่เราอยากเรียนรู้ถนนเฉยๆ เขาบอกว่าถนนเส้นนี้มันจะ ย่นระยะเวลาเข้ามาอีก แต่สุดท้ายก็ดูดูแล้วมันก็มันวิ่งไม่ดีเหมือนถนน ถนนเส้นใหญ่น่ะเพื่อนๆ มันวิ่งไม่ดีเหมือนถนนสองสองเข้าอุดร แต่ถามว่าลดไหมมันลดมันลดระระยะทางลง แต่ว่ามันไม่ได้ลดอะไรมากมายอ่ะ เออบีดว่านะ มันผ่านป่าดงพงไพรผ่านเอ่อป่าอ้อย ผ่านเอ่ออำเภอกุมภาวาปี มาแล้ว แล้วตรงนี้มันจะเข้าไป ดูดูว่า อันนี้เราไม่ได้จับ Google แล้วนะคะ เราเห็นป้ายว่าถนนมิตรภาพ ขอนแก่นนครราชสีมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็วิ่งตามมาเส้นนี้เลย เดี๋ยวบีจะดูว่ามันจะไปตัดถนนมิตรภาพตรงไหนนะคะ ถนนเส้นนี้ คอยดูคุณผู้ชมเนี่ยแบบเนี้ย คือรถต่อตูดกันสี่ห้าคันแล้วเราไม่สามารถแซงได้ แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้าน และถนนก็ไม่มีไหลทางเลย ถามว่า ดีไหมสำหรับบีดบีดว่ามันมันไม่มันไม่ work อ่ะ เออ พูดตรงๆ มันไม่ work เท่าถนนใหญ่เนาะ คือมันมีช่วงแคบๆ แล้วก็นี่กว้างสุดแล้วนี่ เท่านี้ มีช่วงแคบอะคุณผู้ชม แล้วก็หยุดหยุดเป็นระยะแบบนี้ ซึ่งเราไป เราไปถนนเอ่อสี่เลนถนนสองสองซึ่งเราไม่ได้หยุดบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ เราเราเหยียบได้เต็มที่เนาะ อันนี้มันถึงทางรถไฟแล้วมั้งนี่ นี่คือทางรถไฟนะคะ มีทางรถไฟอยู่ตรงนี้ ดูข้ามทางรถไฟไปแล้ว เนี่ย เดี๋ยวดูดูก่อนดูรถไฟก่อนนะคะ คุณผู้ชมว่ามีไหมไม่มีไปได้ นี่ค่ะ ทางรถไฟตรงนี้เขาคือทางรถไฟไหนก็ไม่รู้ คุณผู้ชม อันนี้เขาเขียนว่าขอนแก่น แล้วเราก็รอถนนมิตรภาพนานมากเลยนี่ รอว่าเมื่อไหร่จะถึงสักทีถนนมิตรภาพ <laughs> โอ้ เออ ถ้าถ้าขับแบบอยากรู้เส้นทางแบบไม่รีบอะได้อยู่ แต่ถ้าขับแบบรีบๆมันก็ฝนตกด้วยเนาะ มันก็ไปตามสภาพอะเพื่อนๆ ถ้าใครจะมาเส้นนี้นะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวบีจะรู้ว่าใกล้ๆถึงถนนมิตรภาพ เดี๋ยวบีจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันน่าจะไกลอยู่บีว่านะ คุณผู้ชมคะ เห็นไหมคะนี่ วิ่งมาอีกนิดนึง เจอถนนหมายเลขสองก็คือถนนมิตรภาพค่ะ ว่าแล้ว บีรู้แล้วว่าตรงนี้มันอยู่ตรงไหน เออ เวลาเราวิ่งถนนมิตรภาพ ตรงนี้ก็คือที่เขาเขียนว่ากุมภวาปีนั่นแหละค่ะ บีเพิ่งรู้ว่ามันมาทะลุตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ คือถนนมิตรภาพถนนหมายเลขสอง อันนี้บอกตรงๆกว่าเราจะออกมาตรงนี้ได้ทุลักทุเล <laughs> เออ มาถึงตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบีจะบอกว่าถึงตรงนี้คืออะไร อืม ตรงอะไรเจ๊จันนะคะ เออเนี่ย นี่คือ ถนนมิตรภาพแล้วค่ะ อันนี้เราจะไปขอนแก่นเพื่อที่เราจะเข้ากรุงเทพนะคะ ไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตาก่อน ที่ห้องพักที่ขอนแก่นแล้วเราก็ต่อกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งเนาะ เออเนี่ย คุณผู้ชมถ้ามิตรภาพก็จะเป็นแบบนี้เลย สู้ๆค่ะ ขับได้แบบชิลๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะจากถนนสองสองเนาะ มาถึงตรงถนนหมายเลขสองมิตรภาพตะกี้เนี่ยค่ะ ที่บีจะมาทางขอนแก่นเนี่ยค่ะ ระยะทางประมาณหกสิบกิโลเมตรก็ถือว่าถือว่าย่นได้ไหมย่นได้อยู่ แต่ว่ามีทางมีบางช่วงที่ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าเขาทำถนน แล้วก็เป็นทางแคบด้วยค่ะ จะประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าเราเราไปทางอุดรแล้วก็โค้งมาทางนี้อีกทีนึงเนี่ย ไปถึงอุดรแล้วก็ดักมาอย่างเงี้ย มาทางมิตรภาพทางเนี้ย ก็จะประมาณร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเปล่า ประมาณนี้ค่ะ พูดถึงว่าไกลไหมไกลมันก็ไกล แต่ว่าตรงนี้ใกล้ไหมมันก็ใกล้ มันย่นระยะทางลงมาประมาณห้าสิบโลนะคะ ถ้าใครจะมาทางนี้ก็ลองลองมาดูนะคะ ถ้าจะไปทาง ถนนสองสองจะตัดไปทางสกลนครนะอืม แค่นี้แหละค่ะ แค่นี้นะคะ ถ่ายเส้นทางให้ดูเฉยๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ